อย่าเสียเวลาตามหาหากคุณต้องการรถมือสองสักคันที่ตอบทุกความต้องการของคุณ สวัสดีค่ะ เพราะทุกความต้องการของคุณเรารวมไว้ที่นี่แล้วกับงานประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้า ที่พร้อมการันตีเลขไมล์ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม พร้อมผ่อนง่ายๆ ด้วยเงื่อนไขที่ไม่จุกจิก ไปชมตัวอย่างกันได้เลยค่ะ Toyota Yaris Ativ 1.5S สัมผัสประสบการณ์เปิดสู่โลกที่กว้างกว่าเดิม Toyota Yaris Ativ ล้ออัลลอย 15 นิ้วสี Two-Tone ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ฮาโลเจน ไฟ LED Daytime Running Light ที่ชุดกันชนด้านหน้า เบาะนั่งคนขับปรับระดับด้วยมือ 6 ทิศทาง เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยผ้า พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 6.7 นิ้ว ลำโพง 6 ตำแหน่ง ปุ่ม Start เครื่องยนต์ Push Start Button กล้องมองภาพขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลัง Mazda 3 Skyactiv 2.0 ที่สุดแห่งยนตกรรม เจเนอเรชันใหม่ของ Mazda เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 Skyactiv รองรับน้ำมันสูงสุด E85 เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ Skyactiv Drive ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบ LED ระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำแบบอัตโนมัติ ปลายท่อโครเมียมคู่แบบสปอร์ต ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง พวงมาลัย Power ไฟฟ้า e-Pass หัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ ปุ่ม Start เครื่องยนต์ Push Start Button สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบนำทาง Navigation System ลำโพง 8 ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง Mitsubishi Pajero Sport 4 Wheel Drive ความสำเร็จที่เป็นคุณ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2.4 ลิตร ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED พร้อมระบบปรับระดับลำแสงอัตโนมัติ สะกดทุกสายตาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED พร้อมระบบปรับระดับลำแสงอัตโนมัติ มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางคืนแบบสเปกตรัม LED ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวและไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED โฉบเฉี่ยวในลุคสปอร์ตอย่างลงตัว ไฟท้ายแบบ LED ถ่ายทอดดีไซน์แห่งเส้นสายที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้ว ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ผสานการออกแบบอย่างประณีต เพื่อความสมบูรณ์แบบในทุกการเดินทางอย่างแท้จริง จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 8 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะ 8 สปีด กล้องมองภาพ 360 องศา ระบบทำงานผ่านกล้อง 4 ตำแหน่งรอบตัวรถ เพื่อประมวลผลการแสดงแบบ Bird Eye View ผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นภาพได้รอบตัวรถ เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการจอดรถได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบเสริมความปลอดภัยโดยใช้เรดาร์ประเมินระยะห่างจากรถคันหน้า Mitsubishi Triton Athlete ที่สุดแห่งความสปอร์ตพันเข้มเข้ม เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ projector lens แบบ Bi LED ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ดีไซน์ใหม่ ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ไฟท้ายไฟเบรก LED พร้อมไฟ LED Light Guiding และไฟเบรกดวงที่ 3 แผงกันกระแทกด้านล่างกันชนด้านหน้า ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ Rain Sensor ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง มาตรวัดเรืองแสงออปติทรอน หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ MID ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control Toyota CHR 1.8 Entry จุดเริ่มต้นของชีวิตที่สมบูรณ์แบบกับยนตกรรมที่ไร้ขีดจำกัด เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ CVT พวงมาลัย Power ไฟฟ้า EPS ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วสี Two Tone ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบฮาโลเจน ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ไฟท้ายแบบ LED สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและฐานเกียร์หุ้มด้วยหนัง หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว ลำโพง 6 ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าหลัง 4 ตำแหน่ง ชมและทดลองขับได้ในวันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา และประมูลจริงในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่าย เคาะปุ๊บอนุมัติปั๊บไปกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเช็ควงเงินก่อนประมูลได้ที่นี่เลยค่ะ อย่าลืมมาทดลองขับและมาประมูลกันเยอะๆนะคะ เดียรออยู่ค่ะ